สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเรามาเรียนกันต่อในเรื่องของ Tuble ในภาษา Python กันนะครับผม โอเค เริ่มกันเลย Tuble นะครับ มันจะมีลักษณะคล้ายๆ list เลย ก็คือเราจะประกาศสร้างแล้วก็เก็บค่าได้หลายค่าเนาะ แต่ปัญหาของ Tuble จะเรียกว่า อาจจะไม่ได้เรียกว่าปัญหา แต่อาจจะเรียกว่าจุดเด่นของ Tuple ก็คือบอกว่าจะไม่สามารถมาเปลี่ยนค่าทีหลังได้นะครับผม ก็คือถ้าเราเก็บค่าแบบอย่างในสไลด์นะครับ ถ้าเราเก็บ fruit เนาะเก็บเป็นแอปเปิล banana อะโวคาโดอะไรเงี้ยเราอยากมาเปลี่ยนแอปเปิลทีหลังเงี้ยคือไม่ได้นะครับ Tuple บอกว่าไม่ได้เนาะแล้ว Tuple เนี่ยก็คือเราจะเก็บไว้ในเขาเรียกว่าเก็บไว้ในวงเล็บเปิดปิดนะครับผมจะประมาณนี้ ซึ่งแล้วถามว่าเอ้า แล้วเราควรจะใช้ Tuple หรือว่าใช้ list ดี อันเนี้ยเราจะแยกยังไง อธิบายง่ายๆครับ ถ้าข้อมูลของคุณอ่ะมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้บ่อย เออคุณอาจจะต้องเข้าไปเปลี่ยนแปลงค่ามันได้บ่อยๆ อย่างเงี้ย ถ้าอย่างคุณใช้ list ไปเถอะนะครับ แต่ถ้ากรณีที่คุณแบบว่าเก็บข้อมูลที่มันต้องเที่ยงตรงแม่นยำและห้ามให้คนทะลึ่งมาแก้อย่างเงี้ย อันเนี้ยคุณต้องใช้ Tuple นะครับผม โอเค ซึ่งมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้จริง ๆ นะครับผม อันนี้ก็จะจากตัวอย่างนะครับผม ผมพยายามจะเปลี่ยนตำแหน่งที่ศูนย์ครับ เปลี่ยนแอปเปิลให้เป็นทุเรียน มันก็แจ้ง error บอกเราเลยว่าเออเนี่ยไม่ได้นะ มันไม่ support การ assign ค่านะครับสำหรับ Tuple นะ แล้วก็บทนี้ก็จะมีการ access tuple item ก็คือการเข้าถึงครับ ก็คล้ายๆ list นะครับ ก็คือเราก็เข้าถึงอาจจะแสดงทั้งหมด หรือว่าเข้าถึงผ่าน index 0 1 2 3 4 อันนี้เป็น access เนาะการเข้าถึงนะครับ ก็จะมีรูปแบบอื่นด้วย อย่างที่เราเรียนไปในบทของ list ก่อนหน้านี้ก็จะมี-1เอาตัวสุดท้าย1ถึง3 1ไปถึงตัวสุดท้าย ตัวเริ่มต้นไปถึงตัวที่ 3 ต่อไปก็จะเป็นการอัปเดต tuple นะครับ แต่ว่าทุกคนอาจจะถามครับ เฮ้ยพี่ ไหนเมื่อกี้บอกว่า tuple เปลี่ยนค่าไม่ได้ไง แล้วมันอัปเดตมันจะได้ได้ไงวะพี่ คืองี้ครับ มันพอจะมีวิธีอยู่ ก็คือเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนตรง tuple โดยตรง แต่เราเปลี่ยนไอตัวแปรที่มันเก็บ tuple เราไว้ครับ เปลี่ยนให้มันเป็น list ก่อนนะครับผม แล้วใส่ค่าเข้าไป assign ค่าเข้าไป จากนั้นก็เปลี่ยนกลับมาเป็น tuple นะครับผม มันก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับ อันนี้คือกรณีที่จำเป็นจริง ๆ ในการอัปเดตนะครับผม ก็อัปเดต tuple นะครับผม แล้วจริงๆ บทนี้นะเราก็จะเรียนเป็นtuple กับ set นะครับ ก็ขอข้ามมา set ก่อนนิดนึง ซึ่ง set ก็ตามชื่อเลยครับ บทคณิตศาสตร์ที่เราเรียนกันมา ก็คือห้ามมีข้อมูลซ้ำกันนะครับ เราจะประกาศไว้ในปีกาเปิดปิดนะครับ คือถ้าในกรณีที่เราเก็บซ้ำกันก็คือมันก็จะหยิบมาแค่ตัวเดียวนะครับ มันไม่ได้แจ้ง error หรอก แต่มันหยิบมาแค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งโอเคครับ บทต่อมาก็จะเป็นการใช้ฟังก์ชัน add กับฟังก์ชัน remove ซึ่งก็จะง่ายหน่อย set เนี่ยจะมีเนื้อหาที่ไม่ได้เยอะ ก็คือเพิ่มกับลบแค่นั้นนะครับผมนี่จะเป็นส่วนของเซตเนาะโอเค เพราะฉะนั้นเรามาลงในส่วนของการเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ หลังจากเราเรียนทฤษฎีกันไปแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเปิด VS Code ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ไป new file ขึ้นมาใหม่ ผมจะตั้งชื่อว่า ep5.py นะครับผม โอเค เรามาอยู่กับตัวแรกกันเลยก็คือ tuple นะครับ test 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 การสร้าง tuple ก็ง่ายๆครับ คล้ายๆ list เลย สมมติว่าผมจะสร้างเป็น number ขึ้นมาแล้วกันนะครับผมแล้วเราบอกว่าคือ list เนี่ยเราเก็บแบบนี้นะครับ เก็บไว้ใน bracket แต่ว่า tuple เนี่ยเราจะเก็บไว้ในวงเล็บนะครับผมแล้วผมก็เก็บเลย 1 2 3 4 5 แบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ print ออกมา print tuple number ออกมา ก็กด run นะครับผม โอเคครับ มันก็จะแสดงออกมาให้ผมนะครับ โอเคครับ หลังจากเรากด run นะครับ เราก็จะได้นะครับ tuple 1 2 3 4 5 ออกมานะครับ แล้วทีเนี้ยเราก็ต้องมาเช็ค type มาหน่อยนะครับ ก็ใช้คำสั่ง type นะคำสั่ง type นี่ แล้วก็กด run ครับ มันก็จะบอกว่า เออ เนี่ย เป็น tuple นะ แบบนี้ โอเค แล้วทีเนี้ยผมก็บอกทุกคนไว้ว่า เราเนี่ย ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่า tuple ได้ในภายหลังนะครับ โอเค ผมก็จะทำให้ดูเลย สมมตินะครับ number สมมติผมอยากแบบว่าตำแหน่งที่0เนี่ย จากที่มันเป็นเลข1ใช่ไหม ผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นเลข0นะครับ ผมก็มาเลย number แล้วก็ใส่0เข้าไปนะครับ จากนั้นเท่ากับ 0 แบบนี้ แล้วผมก็ print ออกมานะครับ ผมก็จะ print tuple number ออกมาแบบนี้ แล้วผมก็กด run เลยชึบมันก็ฟ้อง error ทันทีบอกว่ามันไม่ support การ assign ค่านะ นี่ครับ ซึ่งถ้าเราอัปเดต ต้องบอกว่าถ้าเราจะไปเปลี่ยนค่ามันตรงๆอ่ะ มันไม่ได้เนาะ แต่เราก็ยังพอจะมีวิธีอยู่ ก็คือ อย่างที่ผมบอกไปว่า อ๋อ ถ้างั้นอ่ะ อันนี้จะเป็นการเปลี่ยนค่า โอ้ย ขออภัยครับอันนี้เป็นเปลี่ยนค่า ผมสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งก่อน สมมติผมอาจจะเป็น number l ขึ้นมาแบบนี้ แล้วผมก็เอาไอ้ number ของผมอะมายัดไว้ใน list ก่อน นี่ให้มันกลายเป็น list ก่อนนะครับ จากนั้นอะผมก็บอกว่า เออ number l นะ number l ตำแหน่งที่0นะ ให้มีค่าเท่ากับ0แบบนี้ ซึ่งอันนี้ผมจะขอคอมเมนต์ไว้ก่อน โอเค แบบนี้ แล้วทีนี้ผมก็กลับมาเหมือนเดิม ก็ใช้เป็นตัวแปร number เหมือนเดิม เท่ากับ tuple แล้วก็ยัดตัวแปร number l เข้ามาแบบนี้ นะครับผม อันนี้ผมเขียนผิด tuple แบบนี้ โอเค ปริ้นจากนั้นกด run ครับ ปุ๊บ มันก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้แล้วนั่นเองนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับการเปลี่ยนค่าเนาะ ซึ่งเราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของ access tuple เนาะก็คือการเข้าถึงรายการ ซึ่งผมจะสร้างตัวแปร animal ขึ้นมาเพื่อเก็บ tuple ของสัตว์ไว้นะครับ ก็จะเป็น cat bird นะครับ แล้วก็ dog เอาอะไรอีกดีเนาะแล้วก็ fish แบบนี้นะครับผม โอเค การเข้าถึงก็ง่ายมากนะครับ เอา animal ขึ้นมาก่อนใส่ จากนั้นใส่นี่เข้าไปนะครับผม แล้วก็อยากแสดงที่ตำแหน่งไหน สมมติว่าอยากแสดงที่ตำแหน่งที่ 1 นะครับผมก็กด run เลยจึ๊บ นี่ก็จะได้ bird ออกมานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการเข้าถึงในรูปแบบแรกก็คือ ก็เรียกว่านับ index เอา เอออยู่ที่ index เท่าไหร่ แล้วก็ใส่เลข index นั้น แล้วมันก็แสดงออกมา แต่ต่อมาครับก็จะเป็นการแสดงตำแหน่งสุดท้ายเนาะ ซึ่งตำแหน่งสุดท้ายนี้ก็ง่ายมากนะครับผม เราก็ใส่เป็น-1แบบนี้ แล้วเราก็กด run เลย ปุ๊บน่าเราก็จะได้ fish ออกมา เพราะ fish อยู่ตำแหน่งสุดท้ายนะครับผม โอเค ตัวต่อมาก็จะเป็นการกำหนดช่วงเนาะ ซึ่งผมก็จะกำหนดช่วงเป็น index ที่0จนถึง index ที่2นะครับผม โอเค แล้วผมก็กด run เลยจึ๊บ cat กับ bird มาละ โอเค ต่อไปก็จะเป็นการกำหนดจุดเริ่มต้นไปจนถึงตัวสุดท้ายนะครับผม ก็ผมอาจจะกำหนดเป็น0นั่นแหละกำหนด0ไปถึงตัวสุดท้ายนะครับ มันก็ควรจะเริ่มจาก cat เนาะ นี่แบบนี้ นะครับ หรืออาจจะเป็น 2 แล้วกันนะครับผม ก็จะได้นะครับเป็น dog กับ fish เนาะ โอเคครับท่านผู้ชม ต่อไปก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือการกำหนดจุดสิ้นสุดนะครับ ผมก็จะกำหนดเป็น4เนาะนะผมก็กด run เลยจึ๊บ นี่ครับ ผมก็จะได้ cat bird dog fish นั่นเองนะครับผม นี่ก็จะเป็นในเรื่องของการ access เนาะ ซึ่ง access ไปแล้ว แล้วก็การเปลี่ยนแปลงค่าก็ไปแล้ว ต่อไปเราก็จะมาอยู่ในส่วนของ set นะครับผม ก็จะไปไวนิดนึงนะครับ set การประกาศ set ก็ง่ายมากครับ ผมก็อาจจะมีตัวแปร num ขึ้นมา แล้วผมก็ใส่ปีกาแบบนี้ แล้วผมก็ใส่เลย 1 2 3 4 แล้วก็5นี้ แต่ผมบอกว่า อันนี้นี่เดี๋ยวผมจะเป็นปกติก่อน ผมจะปริ้นออกมาปกติก่อนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ปริ้นมา ปึ๊บ มันก็จะได้1 2 3 4 5แล้วถ้าผมดันทะลึ่งล่ะ ใส่ 4 ใส่ 5 เพิ่มแบบนี้ พอผมกด run ปุ๊บ ผมก็ยังได้ 1 2 3 4 5 เหมือนเดิมนะครับผม โอเค ต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มกับการลบค่าเนาะสำหรับเซตก็ง่ายมากครับผม เราก็ใช้ num dot add ก็คือเราเอาตัวแปร num ขึ้นมาก่อน แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน add เนาะ จากนั้นผมก็ใส่ไปว่าผมอยากเพิ่มค่าอะไร ผมอาจจะเพิ่มค่า 6 แล้วกัน แบบนี้ แล้วผมก็ลอง print num ออกมาอีกรอบหนึ่งนะครับผม ผมก็กด run เลยปึ๊บ นี่ครับ ก็จะได้ละ 1 2 3 4 5 6 แล้วทีเนี้ยผมก็รู้สึกว่า เออ 6 ไม่เอา เอา 6 ออกแล้วกัน สมมตินะครับ 6 ออกแล้วกัน ผมก็ใส่ 6 เข้าไป แล้วผมก็ปริ้นใหม่ print num ออกมาใหม่ แบบนี้ แล้วผมก็กด run ครับ ปึ๊บ นี่ครับ 6 ก็จะหายไปแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับส่วนของเซตเนาะ ซึ่งเซตอะมันไม่สามารถเข้าถึงผ่าน index ได้เนาะ ก็เลยการแสดงก็เลยแสดงออกมาทั้งหมดนะครับ ซึ่งหลักๆของเซตก็คือ มันไม่ควรจะซ้ำกันเนาะ ถ้ามันซ้ำกันมันจะหยิบค่ามาเพียงค่าเดียว ก็ เหมาะกับการเอาไปทำงานบางอย่างนะครับ ที่เราไม่อยากให้มันมีข้อมูลซ้ำๆเยอะๆนะเหมาะสมสำหรับงานนั้นๆนะครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับผม ก็เราได้เรียนTuple ไปเนาะ ซึ่ง Tuple ก็มีจุดเด่นก็คือว่าเรามีการเก็บข้อมูลแบบ list แต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้ในภายหลัง คือเปลี่ยนได้แต่ มันยากนะครับผม แล้ว ตัวต่อมาก็จะเป็นเซตเนาะ เซตก็มีจุดเด่นก็คือห้าม ไม่ควรซ้ำกัน และถ้ามันซ้ำกันมันจะหยิบค่ามาเพียงค่าเดียวเท่านั้นนะครับผม นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม